เอ้า เປັນແນວໃດພໍ່ລຸງ ดีใจบ่
ดีใจนำลูก
โดยบ่เป็นหยังพ่อลุงบ่เป็นหยัง ถามความรู้สึกพ่อลุงก่อน มื้อได้นอนอันเฮือนใหม่ครั้งแรกนี่เป็นจังใดพ่อลุง หลับอยู่บ่
ອາໂກຍ ตื่นเต้น บ่อยากหลับไรอัน โอ้ หลับเอง
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຂຸສຸຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜທາງຫຼັງນີ້ຫາ ສອງສາວມາທາງໃດ? ນ້ອງລາຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເນາະ. ນ້ອງສາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍມາເປີດຄລິບກັບນ້ອງສາວເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລາຕີເນາະ. ຫຍັບມາພີ້ອີ່ລະ ຄືກັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ້າຍກັບນ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຫາພໍ່ລຸງນ້ອຍເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ທີ່ໝູ່ບ້ານແມ່ນ້ອງມົວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຖືກອົບພະຍົບມາ ທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ໄລ່ອອກຈາກທີ່ຈາກທາງເພິ່ນເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ. ມື້ນີ້ບ່າວພາມີກໍມາເປັນຄັ້ງແລກ. ນ້ອງລາຕີນີ້ມາຈັກເທື່ອແລ້ວນ້ອງຫຼ້າ?
ເປັນມື້ສອງມື້ນີ້ແລ້ວ.
ໂດຍ. ສອງມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວພາມີກັບນ້ອງລາຕີມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍມີແມ່ທາງຮົງກົງເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນໃຫ້ມາອັບເດດເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນໃຫ້ມາອັບເດດວ່າເຮືອນຊານພໍ່ລຸງນ້ອຍກັບແມ່ປ້າມຸນີ້ຮອດໃສແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເປັນແມ່ທີ່ວ່າເພິ່ນຜ່ານທາງບ່າວເທ່ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ຊຸມເຮົາມາຖ່າຍອັບເດດນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຊິມາອັບເດດວ່າເພິ່ນຂາດເຫຼືອຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຊານເພິ່ນ ຫຼືວ່າກະຕ໊ອບບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນເພິ່ນ ເພິ່ນຂາດເຫຼືອຫຍັງ ແລ້ວເຮົາກະຊິບອກແມ່ເພິ່ນເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ ແມ່ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະຊິແປກໆເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີສາວລຳພອນເນາະ ລາຕີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະສາວລຳພອນເພິ່ນກະຂ້າມໄປມຸກເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງລາຕີເຫັນບໍ່ຄລິບພໍ່ລຸງເພິ່ນຕົກລົດໄຖ?
ໂດຍ ເບິ່ງຢູ່.
ໂດຍ ອາການກະໜ້າເປັນຫ່ວງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະຂ້າມໄປມຸກ ບ່າວພາມີວ່າຊິໄປນຳຫຼັງເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໄປສາກ່ອນ ເພາະວ່າວຽກງານກະຍັງບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາການກະສາຫັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຂາອັນນີ້ລົງໄປກະບໍ່ຮູ້ສຶກໂຕເລີຍນ້ອງຫຼ້າເອີຍເນາະ. ກະຂໍໃຫ້ພໍ່ລຸງເພິ່ນດີໄວໆເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປ ຈັ່ງໃດເຮົາກະເຂົ້າໄປຫາພໍ່ລຸງນ້ອຍກັບແມ່ປ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ນ້ອງຜູ້ວົງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ຂັບໄປນຳກັນນ້ອງຫຼ້າ ເພິ່ນມາກັບນ້ອງລາຕີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ຊົນທີ່ເຊົາລຸງນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ. ໂດຍ ໂອ້ ສະບາຍດີແມ່ປ້າ. ໂດຍ ໜາວບໍ່? ຜູ້ພໍ່ລຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ວ້າໂທ້ ລົມພັດ.
ດີໃຈ ດີອົກດີໃຈແຫຼະ ເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງຕູບເຮືອນນ້ອຍໃຫ້ນະລຸງນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາແດ່ ຢູ່ດິນເພິ່ນ.
ຂໍອະນຸຍາດໜີບໄມກ່ອນເດີ ພໍ່ລຸງເດີ.
ດີໃຈແຫຼະ.
ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່ພໍ່ລຸງ? ເອົ້າ เป็นอะไรพ่อลุง ดีใจบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะเฮามาเลยให้โลดบัดนี้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพ่อลุงโดยสู้ๆเด้อพ่อลุง
ดีใจนำลูก
โดยบ่เป็นหยังพ่อลุงบ่เป็นหยังเด้อ เฮาเป็นกำลังใจให้ เนาะน้องหลานเนาะ น้องลาตี้สิให้นำให้ได้ให้พี่น้องเอ้ย
ดีใจเพิ่นเฮ็ดตูบเฮ็ดเฮือนให้อะนะ
เฮาก็ดีใจนำ
เฮาก็ดีใจนำพ่อลุงเอ้ย
พ่อ ดีใจอีหลีใด
โดย
ทุกข์ผู้ลุงเฮ็ดผักกินหญ้าได้สวนอยู่เทิงพู้นแหละ
โดยเอาบ่เป็นหยังพ่อลุงสู้ๆดีใจนำพ่อลุงเอ้ย
เจ้า
บ่ว่าไผได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โมงนี่ก็เจ้าของแบ้กับงัว เอาให้นี่ก็บ่ได้ซื้อ้เอง
โอ ที่ว่าใส่โมงนี่บ่พ่อลุง
โมงนี่ ลุงน้อย
บ่ต้องให้ดอกพ่อเอ้ย ดีใจนำเลยเนาะ
ดีใจอันตื่นเต้นน่ะนะ
โดยป้าไปนั่งอยู่นำแม่ป้าพู้นแหละพ่อลุงเอ้ย
โดย
พี่น้องเอ้ยบ่ทันถามหยังซ้ำบัดนี้ มาเลยให้เลยระวังตกได้แป้นบ่พอบ่
บ่พอ3แผ่นละติเอ้ยนี่กับไม้อันนี้เส้นนี่18 2โต
โดย
เบิ่งเอานี่ก่อนนี่
ขออนุญาตขึ้นหน่อยเด้อแม่ป้าเด้อ
เอาขึ้นมาเบิ่งรถนี่ละติเอ้ย
เห็นแต่เบาเท่เพิ่นมาเมื่อวานนี้เนาะ
ขึ้นมาเบิ่งลูกเอ้ยนี่นี่พระเอ้ย
โดยเพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่บ่พ่อลุงนี่ค่ะ
มื้อชื่นนี่เนาะ มื้อวานนี่เฮ็ดเนาะ
พ่อลุงมาพี่ก็ได้มาพี่น้องล่ะ โดย แม่ป้าหนาวบ่หรือว่าจังไดนี่ค่ะ
หนาวแม่ป้า
นะแล้วเพิ่นบ่สำบายบอกเพิ่นเอ้ย
โดยยับมาใกล้แม่ป้าก็ได้พ่อลุงจังได้อบอุ่นแน่เนาะเอาลงก็ได้แม่อันมือน่ะโดย มาหลุดให้กันเบิ่งพ่อลุงก็บ่ได้เด้เนาะ
โอ้ดีใจบ่ มันแล้วเลย
ดีใจก็ยิ้มแหล้วเนาะแม่ป้าเนาะไผสิให้
แม่แม่และดีใจบ่ต้องให้
ขอโทษขอโทษลุงก็บ่เคยให้จักเทื่อ
บ่เป็นหยังพ่อลุงเอ้ย ความดีใจ บ่ว่าไผแม่ตู้เอ้ยเฮาก็ ให้คือกันได้ผ่านมาก็ได้เนาะ โดย บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ขออนุญาตถามเด้อที่ไปที่มาจังได๋หาพ่อลุงอันบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสน่ะ
ก่อนบัดพินไว้ซิโนนี่พ่อแม่เสียหมดแล้ว
บ้านพีนนี่บ่
ซิโนนี่ให้นาตะกร้าก็บ่มีอึดอยากนี่แหละจังมาอยู่ในเมืองรับจ้างทั่วไป
โดย โดย
อันลุงน้อยนี่ก็
โดย
เพิ่น จ้างหยังก็ไปเฮ็ด ยามบุญยามหยังว่าไปขายสินดาสิจุ่ม แช่น้ำต้มน้ำแช่แช่เบียร์แช่เหล้าให้เพิ่นละคืนละแสนเพิ่นจ้างแล้วงานแล้วเพิ่นให้
โดย
300,000
อันพ่อลุงนี่เป็นคนเซโนเมืองอุทุมพรนี่ซะเนาะ
โดย
โอ้แม่ป้าเด้ซะ
แม่ป้าอยู่พูนพะลาน บ้านนาทราย
แม่ป้าคนพะลาน
แม่ป้านะ
คือว่าคนละบ้านแหละมาเอากันเนาะแม่ป้าเนาะ
แม่นแม่ป้าก็ทุกข์ยาก
เออ
ทุกข์ยากเป็นกำพร้าบ่มีพ่อ
แม่ป้าหะบ่
โดย
โดย
ก็ดิ้นรนมา
บัดนี้ อันขออนุญาตถามอีกเนาะพ่อลุงเนาะ
ถามโลด
คือแม่ป้ากับพ่อลุงนี่เอากันแต่ดนเลยบ่
แต่1998
1998
โดย
โอ้ก็ถือว่าดนเติบเลยได้
แต่งงานแน่เลยไหน
โดย
60,000 งัวตัวหนึ่ง
60,000 สมัยตะกี้ก็ถือว่าโหเนาะละแพงเติบเด้
แม่นแหละ อันนี้5 กีบ 10 กีบมาเด้
ใช่กระบอง
โดย ยาม
แต่
ไป
มาพี่ล่ะ
กระบองได้แต่งงานกัน
โดย
แล้วก็ก่อนที่ได้กันนี่คอยอยู่โรงแรมลุงทิพย์ ป้าจะเป็นเลี้ยงอยู่7ชั้น
อืมโดย
เพิ่นเป็นแม่ครัว คอยเลยเป็นเสิร์ฟอยู่ลุงทิพย์ฮู้บ่ลุงทิพย์โรงแรมลุงทิพย์
ฮู้
น้อยอยู่หั่นแหละ
โดย คือเอากันแต่ดนเลยยังบ่ทันแบบมีลูกมีเต้าบ่พ่อลุง
มีแหละบอกว่า
มีกับเพิ่นยังเฮียน
อื
เรียนอยู่น้ำป้าน้ำลุง
ม เฮียนนำป้านำลุงเพิ่นอ
อยู่นำป้า
แม่น
ยู่บ้านเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
ในสวรรค์นี่แหละ
บ่เพิ่นอยู่สวรรค์อยู่หลักเจ็ดนี่แหละ
7นี่
โดย
เพิ่นเฮีย
พ่อแม่ก็บ่มี
นกับพ่อแม่บ่มีแล้วก็บ่ได้ส่งเสริมลูก
เลยไปอยู่น้ำเพิ่น ลูก
โดย
แล้วก็มีแต่
ก็รับจ้างทั่วไปหั่นแหละ
แบบว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ไปหารับจ้างไปนำเขาขายเครื่องขายของไป
โอ้ โดยจักคนหาพ่อลุงลูกนะ
5เสีย2
ยังสาม
ยัง3
ยิง
เออ
ผู้หญิง
สอง
โดย
ชายหนึ่ง
คือเพิ่นก็ไปเฮียนไปร่ำไปเฮียนเนาะ
โดย
อืมยังบ่ทันมีครอบมีครัวบ่แต่ละคนก็
บ่
บ่
มี
มีแต่ผู้กกอยู่เวียงพุ่นแหละแล้วก็รับจ้างค้าขาย
แต่ผู้กกเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำคือกัน
โดย
ได้ผัวแล้วผู้นั้นก็แต่งงานคักแน่
ก็เลยว่าพ่อแม่บ่มีก็บ่ได้ส่งลูกร่ำลูกเรียนแล้วก็ไปอยู่นำคนบ่
ไปอยู่นำป้า
อยู่นำป้า
ส่งมาอยู่นำป้า
โดยแล้วก็เจ้าก็ผ่านมาก็อยู่ในอันทางออกที่ว่าเพิ่นย้ายมานี่บ่
โดย
หั้นเด้ทางลงมาหลัก10 นั่น
อื ม โดย
ดินปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
โดย ผ่านมาก็คือแบบไปเรื่อยๆบ่แม่ป้า
ก็ไปเรื่อยๆแล้วบ่มีบ่อนจ้างเด้มัน
5 ปีแล้วมาอยู่นี่ก็บอกเพิ่น
แบบ
เออ 5
แต่
มันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเด้
ปี
ขออยู่นำเพิ่นนี่แหละ
โดย แต่อันเพิ่นไล่ออกบ่จั่งว่าได้ยับย้ายมาพี้นะ
แม่นแล้วเพิ่นไล่แล้วเพิ่นมีโครงการเด้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบ่รู้
เพิ่นมีเวียกก็อยากเฮ็ด
โดยเราก็บ่รู้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็เพราะว่าดินเพิ่นเนาะพ่อลุงเนาะ
เพิ่น มีแต่เพิ่นบอกว่า อันนั้นน่ะเด้อเพิ่นมีโครงการน่ะเด้อ
โดย
จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นว่าย้าย
ก็เลยว่าย้ายมาพี้อันนี้น่ะรู้เจ้าของบ่พ่อลุงหรือว่าจั่งใด
เห็นหมู่มาอยู่แล้วมาอยู่นำหมู่บ่ฮู้ใด
เอ อ เห็นหมู่มาอยู่แล้วก็มาอยู่นำเพิ่นเนาะ
อยู่นำหมู่หมู่อยู่ก่อนข้อยมาตามหลังหมู่
โดยเราเบิ่งอยู่นำคลิปน่ะพ่อลุง
บ่ฮู้
แต่ผ่านมาก็ได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานจุบเจือบ่อยู่ผ่านมาแม่ตู้หรือว่ากระต๊อบน้อยๆ
ตูบพุ่นแหละตบพุ่นแหละตูบในเทิงแบบนั้นแหละเฮือนบ่มี
อื
ไม้
ม
เฮือน
ก้ม
ไม้กลม
หั้นแหละเนาะพ่อลุงสิจั่งให้ดีใจให้ได้แบบนี้บ่พ่อลุงโอ
แม่นแล้ว บ่เคยได้นี่จักเทื่อ
้ บ่เคยได้ไม้แป้นแบบนี้แล้วก็ฝากระจาดแบบนี้บ่พ่อลุง โดย โดย บัดนี้ก็เห็นบ่าวเท่เพิ่นຫັ້นแหละเนาะ เพิ่นถ่ายคลิปลง อันนี้หาเจ้าเฮ็ดเองบ่ ຫຼືວ່າຊື້ອັນ
หาช่างเพิ่นมาຊ່ອຍນີ້ ເພິ່ນຜູ້ມາເບິ່ງວ່າກໍໜຶ່ງນີ້
ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ເພິ່ນ ກິນນ້ຳກິນໃນ 200,000 ກີບ ລຸງນ້ອຍກະ
ກະເຮັດກັບເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແຫຼະເອົາໃຫ້ກະ
ໂດຍ ໂດຍ ຫັ້ນແຫຼະ ຫັ້ນເຮົາມາມື້ນີ້ກະແມ່ທ່ານດຽວຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ມາອັບເດດເບິ່ງຫັ້ນນະພໍ່ລຸງວ່າເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວເນາະ. ປະ ພາເຮົາໄປເບິ່ງຂ້າງໃນແດ່ເນາະວ່າ
ໂດຍ
ມີຫຍັງແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຜ່ນຕາກແດດໄດ໋ ຮຸ່ງຢູ່ ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ມີ ມັນຕາຍແລ້ວ ໄດ້ເກັບເອົາໄດ້ອັນ ນີ້ ບໍ່ມີໄຟ ໃຕ້ນີ້ ຈະໄດ້ໄຟໂຊລາເຊວ ກໍນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຂົ້າມາເບິ່ງ ສາດກໍບໍ່ມີ ພື້ນດຽວອັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ ້ ສາດພື້ນດຽວ
ໂດຍ
ໝໍ້ແຫກໃສ່ກະໂປະກໍບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ພໍ່ລຸງນີ້ຫະ?
ເພາະມີຢູ່ ໂຕນີ້ຈະໄດ້ທັງໃສ່ເຂົ້າຫັ້ນລຸງ ນ້ອຍນະ ກັບ
ໂອ ້
ໄຟໂຊລາເຊວ.
ທັງໃສ່ເຂົ້າ ໂດຍ ໂດຍ
ສາດນັ້ນແຫຼະ
ອຸ່ນຢູ່ ບໍ່ນອນກາງຄືນນີ້ຫະ?
ກັບໄມ້ອັນນີ້ ອຸ່ນນັ້ນແຫຼະ ກັບໄມ້ 18 ນີ້ສອງ ໂຕນີ້ ຢາກໄດ້
ໂດຍ ອັນນີ້ ຫາບໍ່ໄດ້ອັດບໍ່ພໍ່ລຸງ ບັດຝົນຕົກບໍ່ ສາດບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ແລະຍັງຈະເຮັດຢູ່ ຫາເສີມຢູ່ ເກັບໄມ້ອັດຕົວເກົ່າມາເສີມ
ໂດຍ ໂດຍ
ອັດນັ້ນ ແຫຼະ ນີ້
ໄດ້ບ່ອນຢູ່ຄັກແລ້ວບັດນີ້ ເນາະ ພໍ່ລຸງເນາະ.
ແນ່ และนอนก็โอ้รับคักได้อันนี้ในเทิงเลยตู้พอแหละอันโตอันน่ะ
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນນ້ອຍອີ່ຫຼີບໍ່ແຕ່ກີ້ນະ? ໂດຍ ໂດຍ
ทางออกตะหน้าปั๊มน้ำมันน่ะเด้โตอันพายังอัดสังกะสีนี่กกกระทันแปะกกกระทันน่ะของลุงน้อยนั่น
โดย จะปลูกผักบ่แต่กี้ฮะ
อันนี้สวนกล้วยสวนอ้อยไปจักหน่อยถ่ายให้แม่เพิ่นเบิ่ง
โอ้
ที่ระนึกของเก่านะ
โดย อันนี้ก็คือสิปลูกและใกล้น้ำสำเนาะพ่อลุงเนาะ
เอาแฮงก็มักแล้วเขายังถามอยู่เห็นแล้วจะมักไก่น้องชะโอ้อยากเห็นนั่นอย่างนี้ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กิน
โอ้ ดีดีพ่อลุงเอ้ย ดีแม่เพิ่นก็มักคนขยันแล้วก็ดุมั่นพ่อลุงเอ้ย
นะ แล้วก็อย่าให้ลูกไปถ่ายทำตัวเก่าให้เพิ่นเบิ่งสวนผักสวนกล้วยมีแท้บ่หรือบ่มี
ยังอยู่บ่ผักนะ
ยังอะไรบ่กล้ว้ย
โอ คักแล้วอันนี้เนาะ
อันนี้หญ้านี่หั่นแหละ
โดย โดย
ข่าคิง
เอาเป็นคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้นะถือว่าทางในนี่หาแล้วแล้วบ่พ่อลุง
แล้วเราจะเสริมตัวนี้
ป่ะลงไปข้างล่างพู้นแหละไปเบิ่งว่าอันสิต่อเติมออกแบบใดเพราะว่าแม่เพิ่นก็ให้เฮามาถ่ายเบิ่งหั้นนะ
โดย
สิตกเฮือนพ่อลุงอันนี้ละบัดนี้
จากแป้นนี่แล้วก็ต่ออันนี้นี่นะต่ออันนี้ออกจากบ่อนนั่งกินเขาบัดนี้
<laughs> โดย อัน <coughs> คือแป้นนี่นะบ่พอจักแผ่นนี่ค่ะพ่อลุง
เนี่ย มันจะได้ สามแผ่นเด้อ1 2 3นั่นแหละนี่
โดย
พอกับไม้18ช่องโตแล้วก็สังกะสีนี่ก็โย นี่แหละนี่นะ
ประมาณว่าสิเอาอันออกมาอีกจักเสานี่สามเสาบ่พ่อลุง
สามเสาคานี่แหละอันนี้ทางย่างเอาแต่ชุดนี้ได้
โอ้ โดย เพราะว่าเฮ็ดบ่อนกินข้าวกินน้ำเนาะแม่ป้าเนาะ
นี่ โดยนี่ เอาสี่แผ่นบ่าวเอ้ย เพราะว่าลุงน้อยต่อมันเพียงกันเด้เอาสี่แผ่นแป้นนะแล้วก็ไม้18ช่องโต
โดย
สังกะสีนี่อัน ประมาณ
ต่อ
9แผ่น
อันชนนั้นบนแป้นะ
โดย
แน่ตะ
ปัดตัวนี้ปัดคือบ่มีซะพ่อลุงตัวนี้นะ
มันหมดแล้วมันชุดเลย มันชุดตัวนี้ตะกี้ไว้ได้15แผ่นสร้าง
ไม้เบิดบ่หรือว่าจังได
มันหมดเท่านี้แหละห่อไม้4เมตรเด้ อันนี้หันลุงน้อย
โดยโดย
คันได้เลยจะต่อให้มันวิดแป้นนะลูก
โดย
บ่อยากให้มันแป้น
อันนี้นะคือ
แผ่นสังกะสีนี่ตัวยาว 12 ฟุตนี่
เสานี่นะเสานี่อีกสองเสาเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็
3 3แหละ
สามเนาะ คือบัดนี้อันห้องครัวเจ้าเด้สาแม่เพิ่นถามมาอยู่ว่าสิเฮ็ดทางใดบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สิ ห้องครัวบ่ ห้องครัวเนี่ย
เฮาว่าอยู่พุ่นเด้ทางนี้มันเป็นทางเด้ทางนี้นะ
แม่ เพิ่นว่าสิ
อันลูกว่าทางนี้พ่อลุงเอ้ย ทางนี้สิบ่โอเคบ่
โอเคอยู่
โดย
สิเฮ็ดห้องครัวแม่นล่ะ
พอได้ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นนะทางแม่เพิ่นว่า
เจ้าก็เลี้ยงอยู่บ่
โดย ต่อออกมานี่ประมาณสองเสาหรือว่าสามเสาก็ได้อะนะพ่อลุง
สองเช้าก็เอาละ
โดยมีแบ้นำบ่หรือว่าจังได
แม่รับจ้างเลี้ยงให้เพิ่
แม่รับจ้าง
โอ
นได้แบ่น่ะเด้อ้ 8โต
ได้ยินแม่เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าสิอ้อมนางให้ทั้งตารางเลยเพิ่นเว้าว่าประมาณว่า
งัวน่ะ4
ไล่แบ้เข้าเลยหั้นนะ
บ่ค่อยเฮ็ดอันนั้นห้างมุงเองได้ของเก่ามาก็ลุงน้อยตัดไม้อยู่ป่าเฮ็ดเอายันมันอยู่ตารางยันมันเหม็น
โดย แต่ว่า ก็ออกมานี่สองเสาเนาะ
โดย
สองเสาแล้วก็เฮ็ดเรือนครัวอยู่นี่เนาะพ่อลุงเนาะ
โดย
โดยเพิ่นว่าสิอ้อมนางเพิ่นว่านะเรือนครัวกะ ทางแม่เพิ่นเลยให้มาอัปเดตเบิ่งหั้นนะ คือตอนนี้นะแป้นนี่ก็ยังบ่พอเนาะพ่อลุงเนาะ
4แผ่นไม้18 2โตแล้วก็
สังกะสีเด้ซะพ่อลุง
สังกะสีก็เอาแล้วนี่อัน นี่ ทางหน้านี่ก็9แผ่นเอาประมาณ6ฟุตบ่เท่าไรแหละตัวนี้มันยาวเลย12ฟุตเด้ตัวนี้
โดย ให้พ่อลุงแทกเบิ่งเพราะว่าเฮามาก่อนบ่เท่นะบ่เท่เพิ่นสิมาตำหลังหั้นนะพ่อลุง
อ๋อกู
โดย
นะไม้เม็ดก็บ่มี
ตัวนี้เนี่ยคือบ่ได้อันฟังเลยตัวนี้มันแข็งบ่
มันขนาด
พังได้เลิกได้ตัวนี้ได้พี่ได้
ตัวนั้นน่ะใส่อัน
อันนั้นว่าแล้วนี่น้อยก็บ่ฮู้จักบ่เคยชื่อมีแต่ของเก่าเพิ่นให้นะ
นั้นเอาเนาะ โดย
นี่ เอายาวทำนี่แหละไป
คืออันนี้น่ะเพิ่นให้บ่อันนี้ครับพ่อลุง
เพิ่นให้แล้วบ่ได้ชื่อจักเทื่อแล้วนี่บ้ริษัทเราเฮืองแน่ให้ผู้นั้นให้ได้
โอ โดย
บ่เคยซื้อลุงน้อยนะมีแต่เพิ่นให้นี่
ส่ำนี้เนาะพ่อลุงเนาะ
เอาซำนี้แหล้วนี่ยาวนี่ก็ซำนี้แหล้วนี่ นี่
โดย
จักพุทธแล้วบ่ฮู้ตัวนี้ของเพิ่นให้หมดเด้
สามเสาพี่น้องเอ้ยข้างหน้าเนาะพอได้เพิ่นกระเทิบลงมา กระเทิบ คล้ายคือทรงโมเดิร์นนี่บ่พ่อลุงเพิ่นเอิ้น
แม่นแล้วสิเฮ็ดส่งมาเด้อบ่กินข้าวกินน้ำตัวนี้เขาจะว่าเฮือนครัวทาง
ทรงโมเดิร์นแต่ว่าเป็นไม้เนาะแม่ป้าเนาะ แม่ป้าก็ยิ้มแป้นๆอยู่พี่น้องเพิ่นดีใจเนาะ
เอา 9แผ่นทางหน้าหั่นสังกะสีหั่นเนาะทาง
<laughs> โดย
นี้หั่นก็ประมาณ เท่าไหร่
ໃຫ້ພໍ່ລຸງໄລ່ເບິ່ງຫັ້ນນະ.
เด้อ
ໂດຍ
ไล่ก็บ่แม่นจ้า
1 2 3 4
ໄດ້ແຕ່ຊ່ອຍ ສ້າງເນາະເພິ່ນກໍໄດ້.
5 6 เอา6ไปเนาะแล้วว่าก็ว่าเฮ็ดเรือนครัวเด้เนาะ
ແມ່ນ ແລ້ວກໍ ເຮືອນ ຄົວ ທາງພີ້
น้อยๆก็ได้นะพอมันใหญ่หลายก็ม้างยากหั้นนะดินเพิ่นบ่าวเอ้ย่
แม นๆ
ง่อยจอเนาะมื้อนี้6มื้อนั้น9ซะ
ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະພໍ່ລຸງເນາະ ກັບ
บ่จดจดข้างในบ่จด
จักหน่อยหลังคลิปກ່ອນພໍ່ລຸງ เอ้ยจังสิຂຽນ
โดยๆ
ແລ້ວກໍຈັ່ງ
เออ
แม่เพิ่นก็ยังสิลมนำเจ้าอยู่หั้นนะ
โดย
ผู้ว่าเพิ่นຊ່ອຍມາ ເພິ່ນກໍໃຫ້ລຸງມາຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ ແຕ່ເພິ່ນນີ້ຊິຊ່ອຍເຂົ້າມາອີກເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະ.
โดย
ໂດຍ
บ่พอไม้18ทางหน้านี่แป้นนี่4แผ่นตัวยาวนี่เนาะ
โดย
แล้วก็ไม้18ตัวนั้นสิเด้อเสริม2โต
โดย โดย
ก็ไม้ 18ทางนี้แหละหลายแล้ว
และแน่นหนาแล้วพ่อลุงเอ้ยบัดนี้
โดย
ฝนก็บ่ห้ำแล้วบัดนี้
ดีใจแล้วส่ำนี้ก็ ดีใจนำแม่ใหญ่เพิ่นน่ะแล้วลุง
โด
ให้เพิ่นนั้นมั่นยืน
น้อยก็
ยแม่นแม่น
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ถึงเลข 3โตดีใจหลายๆลุงน้อยแสน
หลายๆ
นั่นแหละเนาะน้ำตาของอัน
ดีใจหมดทุกคนพร้อมด้วยลาตีเทเจ้า
กານ ตื้นตัน โดยพ่อลุง
หมดทุกคนทั่วไป
โดย
ขอบใจทางเจ้าหั้นแหละ
ลุงน้อย
โดย <laughs> ไปซื้อมื้อวานพากันเฮ็ดมื้อวานนี่บ่นี่ฮะ
ไปซื้อมื้อซืนนี้บ่าวเทไปซื้ออันไปแล้วก็ไปลุงน้อยไปเบิ่งจดรายการเพิ่นก็บอก
โดยโดย
แล้วก็พากันไป เพิ่นเป็นผู้อันนั้นจ่ายแล้วก็ว่าจังซั่นจังซี่สุคนสุผู้ฮู้เพิ่นก็เอาจักแมตจักมัดแล้วเอาผู้นี้เป็นผู้บอกช่างผู้นี้แหละ
โดย โดย
ตะกี้อัน
บัดข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะพ่อลุงแบบแต่ละมื้อนี่
ข้าวน้ำจำปานี่บ่
กินแบบใดหาแบบใดอะนะ
ก็หารับจ้างทั่วไปนี่แหละเฮ็ดมีเงินแล้วก็ซื้อ
โดยคือคุมื้อนี่เด้ซะพ่อลุง
เพิ่น ข้าวยังแต่ข้าวเจ้า 10โลนั่นละตีซื้อมาให้ลุงน้อยนี่กินข้าวเหนียวเพิ่นน่ะเป็นกระเพาะ
ยังพอมีกินอยู่บ่ โดย เอ้าคือแม่ป้านี่อันพ่อลุงยับมาพี่แม่ป้าเป็นกระเพาะบ่แม่ป้า
โดย
จำพ่อเพิ่นจ่อยได้พี่น้องเอ้ย
เป็นกระเพาะ
เป็นได้แต่โดนแล้วบ่แม่ป้า
บ่
เป็นวังนี่แหละ2-3 เดือนนี่แหละ
2-3 เดือน
หลายปีแล้วแต่ปีกาย
มันแสบร้อนบ่อาการน่ะหรือว่าจั่งใด
แบบว่ามันอันตำบิดมันก็แสบ
โดย
เดี๋ยวนี้บัดเจ็บมันก็เจ็บแบบเจ็บในไส้เลยนะ
โอ
เจ็บบ่อนสะบือ้นี่เจ็บไส้
เจ็บหม้องไส้บือเพิ่นว่าก็คือมีแต่กินก็
ใช้กล่องยามาให้เพิ่นเบิ่ง
มีแต่กินคาร่ำเนาะ
บ่ได้กินเผ็ด
โดยเฉพาะว่าเพิ่นจ่อยพี่น้องเอ้ย
ของดองก็บ่ได้กิน
โดย เจ้ากินยาแบบใดให้แม่ป้าใช้เอามาให้เราเบิ่งเบิ่งดูหะ
ยาน่ะ
โดย หรือว่าบ่ได้กินเลยบ่
บ่ได้กินหาต้มหมากไม้ให้เขาแต่กี้ไปโรงหมอไปโรงหมอแหละ
เบิ่งเพิ่นให้ชื่อแบบนี้ 250,000ใช้กล่องยาไว้ในใช้ได้ไหม
ใช้หาพ่อลุงเอามาเบิ่งดูเจ้าอย่ากินเด้อแม่ตู้เด้อหน่อไม้หั้นเด้อมันพิษเด้ เป็นของมักของดองเป็นข้าวปุ้นเป็นอิหยังหั้นนะ
ใช้กล่องยาจะว่าใช้บัด
มันกินได้ก็กินได้แต่ปลาหั้นแหละเนาะพี่น้อง
และนะ ເຫັນບໍ່ຖົງຢາງ
เพิ่นหาหักไม้คุมื้อนี่ก็แบบต้มหักไม้กินนะแม่ตู้เนาะ
นี่
ใช่ฮะ
เพิ่นให้ซื้อแบบนี้แหละเพิ่น ร้าน
น้องลาตีบ่แม่นคือของแม่ตู้เฮาบ่นี่
ทั้ง ให้ 250,000แหละบ่มีเงินซื้อ
บ่ โอ้คือแม่ตู้เฮาก็กินอันนี้หั้นนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าอันเป็นของเวียดบ่หรือของต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
ของ แม่นางละตีนะให้
หัก 250,000 บ่เพิ่นก็ไข้แน่ได้แม่ตู้เฮาก็
โดย 250,000กินกับน้ำร้อนนี่
โดย เป็นกระเพาะก็ยากแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่น
ลำบากเป็น 3-4 เดือนแหละเพิ่นว่า โดยน้องหลาไปเอานมให้แม่ตู้เบิ่งดูหาให้แม่ป้าเพิ่นดูซื้อนมมาให้เพิ่นอยู่พี่น้องกินได้อยู่บ่ กินข้าวกับหยังพ่อลุงมื้อนี้ฮะ
ทอดไข่
ทอดไข่
แล้วก็ กับปลาหั้นแหละปลาก็กินบ่หมดช้ำนะกินหน่อยหนึ่งตอนเช้ายังบ่อยากเด้
โดย โดย
ลุงน้อยนะ
ไข่อันละที่อันซื้อมาให้
ไข่ละตีชื่อมาให้หั้นแหละ <laughs> ยังกินต้ม
โดย
ต้ม
เทื่อละ2หน่วยแล้วบ่ต้มหลายเด้
แม่ป้า <laughs>
ขอบมกขอบ
ขอบใจ
โดยเบิ่งถามความรู้สึกพ่อลุงก่อนมื้อได้นอนอันเฮือนใหม่ครั้งแรกนี่เป็นจังใดพ่อลุงรับอยู่บ่
ละตี อะโกยตื่นเต้นบ่อยากรับอะไรอันโอ้รับเองลางเทื่อก็ดีใจเพิ่นนั่นเฮ็ดซื้อใหม่ให้นี่นา
เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่
ก็ดีใจ
บ่ฮู้เมื่อบ่รับเลยบัด
บ่ฮู้มื้อว่ารับเลยตื่นก็ตื่นแต่เช้านี่
โอ้
3-4 โมงก็ไปเบิ่งจอบแบ้แล้วกับงัวยังอยู่ไก่ยังเก้าโต
โดยโดย
ขายปัวเพิ่นนี่แหละไก่ลาดได้ลุงน้อยมักเลี้ยงนะ
โดย โดยคือแต่กี้นี่คือน้อยแฮงบ่พ่อลุงแบบบ่อนนอนนี่น้อยห้อมแฮง
ก็น้อยแหละแม่นแหละอันนั้นเด้
น้อยไม่ก้มนะ
โดย
มันมีคอกแบ้นำเลยแม่นแหละแบ้ยังทันปล่อยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวคลิปหน้านี่เฮาสิพาจะไปเบิ่งเนาะ
ญาติเขาดุดก่อนนั่นแหละอันให้ไปเบิ่งเดียว
บ่เอ้าเพิ่นสิดุดแล้วบ่น่ะ
เพิ่นสิดุดแล้วบ่เขาบ่ฮู้ได้
โอ
เขามาดุดทิ่มอาเราแล้วหันมีแต่เก็บไม้
้ เอ้าบัดพัก เจ้าได้ซะ
ผักกระทิมน้อยแล้วเอาแต่ต้นกล้วยแล้วมาปลูกเชิมเอานี่ข่าขิง
เจ้าน่ะอันแพนว่าสิเฮ็ดสวนนำบ่พ่อลุงนี่นะ
เสียดชวนแล้วสิฮดนี่
ปะพาเฮาไปเบิ่งแหน่
นี่เสียดชวนได้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะยอมรับได้ว่าเพิ่นนี่ขยัน
ลุงน้อยเฮ็ดชวนแล้วไป สวนตัวนั้นลงกว้างมันน่ะยาว43เมตร กว้าง12เมตร นี่ลุงน้อยเฮ็ดนี่ ลงขานี่แหละไผก็เที่ยวหลายคนเนาะ
โอ้ไก่น้องสำคักแล้วเนาะพ่อลุงนี่นะ
เสียดขานี่แหละให้เขาอาบน้ำอาบในอันนี้เขาน้ำสางใช้หลายคนเด้เนาะ
กินอยู่นี่บ่สนาม
บ่ลุงน้อยเอาน้ำสางอยู่พุ่น
โอ
พี่
้
สิเฮ็ดมาพี่ได้ชวนได้สิทางอันนี้ก็
เพิ่นสิเฮ็ดสวนได้พี่น้องเอ้ยเนาะแผนการเพิ่น
นี่ เสียดชวนได้
ฟ้าเฮ็ดกว้างแท้นี่
กว้างแล้วลุงน้อยอันนี้ไปเบิ่งตัวเก่ามาแล้วเขาจะให้เจ้าถ่ายตัวเก่าหั่นนะให้แม่เบิ่ง
<laughs> โดยจักหน่อยก่อนพ่อลุง
นี่ นี่ นี่ไปฮอดพุ่นแล้วกอไผ่พุ่นแล้ว
โอ
ทางเทื่อละน้อย
้ สิปลูกหยังแน่นี่แผนการ
แล้วก็เฮ็ดหมากบวบแล้วก็หมากหมากสลีหมากถั่วหัวจะข่าข่าขิงกันแหล้ว
โดยขายน้ำเนาะกินน้ำ
แล้ว ขายน้ำแหละพอได้เงินพอได้แก้20 30 40 50แล้วหน่อยนะ
โดยโอ้คักพี่น้องเอ้ย
เสียชวน และทางนั้นแหละสิเอาสังกะสี เขาว่าเพิ่นสิซื้ออันตะนางให้แล้วสิอ้อมทางหน้า
โดยโดย
ให้มันงามแล้วแบกอะปล่อยเขาไปเลย
โดย
หั่นนะ
คักแล้วคักแล้วบัดนี้พ่อลุงอายุใกล้น้องเนาะเพิ่นก็เลือกคักอีหลีบ่อนอยู่เพิ่นนี่
ลุงน้อยสิเฮ็ดนะ หั่นเด้หัว สวนมันมีสองสวนเด้อเบื้องนี้หั่นบ่มีหยังเลยมีแต่ลักสิก้นตัวนั้นแหละมาไปเบิ่งจิหน่อยนี่อย่าเพิ่นดุดเด้
โดยโดย โดย คู่แข่งเพิ่นก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่เพิ่นก็ให้มาถ่ายให้เบิ่งอยู่
บ่มีอันนั้นแหละจะได้ทั้งใส่ข้าวสาร
เดี๋ยวจักหน่อยจบคลิปก่อนจังโอ้ลมกับแม่เพิ่น
นั่นนะ โดย
เบิ่งนะแม่ของ
โดยจังได้เฮาจบคลิปก็เด้อพ่อลุงเด้อมาอัปเดตให้
โดยโดย
FC เบิ่งแล้วก็ให้แม่เพิ่นเบิ่ง
โดยโดยโดย
จักหน่อยแหละจบคลิปแล้วจังโอ้ลมกับแม่เพิ่น
โดย
เนาะยับมาพี่ก่อนเดี๋ยวสิสบายดีลากลับก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ป้าเด้อ
จ้า
โดย
ขอบใจเด้อ
โดยดีใจนำเฮาเป็นอ้ายน้องลาตี โดยโดย <laughs> โดย
ทางแม่ใหญ่เพิ่น ทางแม่ใหญ่เพิ่นเว้านะแม่เจ้าก็
โดยโดย
เพิ่นเจ้านั่น
กลับก่อนเด้อพ่อลุงเด้อ
เด้อโชคดีสบายดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเจ้า
สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้ อโดย <coughs> โอเคเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้บ่าวพามีก็เข้ามาหา พ่อลุงน้อยกับแม่ป้ามุพี่น้องเอ๋ยอยู่ที่หมู่บ้านแม่น้องมวยนี่แหละเนาะแต่ก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อพี่น้องเอ๋ยมีแต่เคยมาหาแม่น้องดอนแต่กี้เนาะเพิ่นก็ถูกอพยพมาแหละพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่บ่อนอยู่ปั๊มน้ำมันพู้นพี่น้องเอ๋ยก็ ฟังอันเพิ่นเว้าชีวิตเพิ่นก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ๋ยบ่าวพามีมาเพิ่นก็ให้เนาะโดยความว่าบ่เคยได้แบบนี้พี่น้องเอ๋ยก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ แม่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทาง ฮ่องกงพู้นแหละทางแม่ฮงเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ว่าช่วยเหลือ ผ่านทางบ่าวเท่แล้วก็ทางน้องลาตีเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ให้บ่าวพามีมาอัปเดตให้เบิ่งว่าทางพ่อลุงเพิ่นนี่ ขาดเหลือหยังเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยคันว่าสิเฮ็ดแน่นหนา คักเนาะก็เป็นที่เป็นทางของคนอื่นพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ดีใจนำเนาะถือว่าแน่นหนาคักแฮงพี่น้องเอ้ย พ่อลุงเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะแล้วก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยจังได้คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี